สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็แข่งคอลอสเซียมนะครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็มีทั้งหมด 32 ทีมนะครับ ก็รอบแรกนะครับ ผมเจอกับ วิทเล่นะครับ วิทลี่ ผมนะครับก็ใช้อาวุธนะครับเป็น ไอป๊อปนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็เป็นเกนบุนะครับ ด่านคอลอสเซียมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็มีสิ่งกีดขวางกั้นตรงกลางนะครับ อาวุธที่แนะนำนะครับ ที่เหมาะสมก็มี ไอป๊อปครับ แล้วก็ปืนจอยนะครับ ก็ถือว่า2อาวุธนี้ค่อนข้างดีครับ แต่คนนิยมเล่นนะครับ ก็เป็นปืนลูน่านะครับ รอบนี้นะครับเป็นรอบ ชิง 16 ทีมนะครับ ตัวผมนะครับก็เล่นสายแอบนะครับ ก็ค่อนข้างหาเลทนะครับ แล้วก็หาไอเทมต่างๆนะครับ เพื่อพาไม่ได้จบ turn นะครับ แบบ burst damage ครับ นัดเดียวตาย เพราะว่าเขามีเกนบุแล้วก็แพนด้านะครับ ก็แพนด้าเป็นตัวที่ น่ารำคาญครับ เพราะว่าบล็อก damage ค่อนข้างเยอะนะครับ เม็ดแรกอาจจะยาวสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ต้องการเข้ารอบนะครับ เพราะว่าได้ฉายาด้วยนะครับ แล้วก็ได้ กล่อง แฟชั่นด้วยนะครับ เล่นแบบลีลานะครับ ปล่อยเตือนไปเรื่อยๆครับ รอจังหวะสวนกลับทีเดียวตายครับ โหโดนบล็อกไอเทมครับ ยิงทิ้งไปครับ เก็บ turn ครับ โอ้ยิงอย่างแม่นนะ โอ้เข้า deathmatch แล้วครับ ค่า mana ครับเพิ่มครั้งละ60นะครับ เมื่อเข้า deathmatch ครับ เขาจะบินมาไหมครับ โอ้โห โคตรแม่นเลยว่ะ นี่ครับตอนนี้ก็ได้โบนัส damage บนหัวแล้วนะครับ ก็เป็น stack นะครับเป็นโบนัส เมื่อเข้าสู่ deathmatch นะครับ ยิ่ง turn ไหลนะครับ damage ก็ยิ่งแรงนะครับ เกือบโดน พาวครับ โอ้อัดเลยครับ เกือบแตก เหลือนิดเดียวครับ โอ้เขากด skill แพนด้าแล้วว่ะ โชคดีครับที่เรามีแช่ครับ โดนอัดแน่ โหดีเขากด นิดเดียวครับ ดีนะที่มีโล่ของไอ้ป๊อปแล้วก็โล่ของ ม้าครับ ทำให้ลด damage ไปได้เยอะเลยครับ แช่ครับ ถ้าโดนแช่นะครับไอ้ป๊อปยิงขนาดแช่นะครับยิงโคตรแรงเลยครับ ดูครับคีเท่าไหร่ครับ 22,000ครับขนาดว่ากด skill เป็นด้าแล้วนะครับ ก็เข้ารอบ16ทีมแล้วนะครับ รอเวลาครับเมื่อเราจบชนะนะครับเมื่อจบแมตช์นะครับแล้วก็ชนะนะครับมันก็จะมีครับกล่องครับ แจกเหรียญนะครับ ก็รอรอบที่2ครับ โอ้โห เจอใครวะเนี่ย โอ้โห บั๊กเน็ตอีกแล้วดูไม่ได้ โอ้โหตีแรงมากอ่ะ โอ้โห V16 ด้วยอ่ะแล้วเราจะตีเข้าไหมเนี่ย ดูไม่ได้ เหนื่อยเลย เหนื่อยใจจริง แค่สะกิด ยังไงก็แพ้อยู่แล้วดูทรง นี่ กด skill มีสงครามด้วยครับลดเกราะ นี่โอ้โหที่21,000สุดยอดเลย นี่แช่ ลองดูครับอัดจะเข้าเท่าไหร่ครับ โอ้โหโคตรท้อเลยเข้ามือหน้า ท้อจัด โอ้โห ขี้30,000 โคตรแรงเลย รอบนี้ก็แพ้นะครับ ก็ไม่ได้เข้ารอบ8ทีมนะครับ สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ทำเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าเขา V16 ครับ ของแน่นมาก ตีไม่เข้าเลยนะครับ ก็จบทุกการจบนะครับ ก็จะมีคนแจกกล่องนะครับ ในกล่องก็ได้เหรียญนะครับ เหรียญโคลอสเซียม
2,000 years later.
ตอนนี้ก็มีการแข่งขันนะครับ รอบที่4นะครับ ก็มีอยู่3คู่นะครับ คู่แรกครับ บอทฮุด กับแกนเติลครับ ลอสเอเชีย กับเลมอนที แล้วก็มิดเด็กนะครับ กับวูดวอล์กเกอร์นะครับ เราไปดู วูดวอล์กเกอร์นะครับ กับ มิดเด็กนะครับ คือไม่รู้ชื่ออะไรครับ แต่ผมเรียก มิดเด็กแล้วกันครับ วูดวอล์กเกอร์นะครับ ก็ใช้ปืนดาวครับ กับเกนบุ ส่วนมิดเด็กนะครับ ก็ใช้เป็น ปืนลูน่านะครับ กับพูดเขียวหรือ ราชาพฤกษานะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับว่าเขาเล่นกันยังไงครับ damage กันเท่าไหร่นะครับ ก็พี่วุฒิค่อนข้างตีแรงมากนะครับ พี่วุฒิพาวแล้วนะครับ โอ้โหกดหมดเลยนะครับ 50,000 โคตรแรงเลย ก็เป็นฝ่ายพี่วูดวอลเกอร์นะครับ ชนะไปครับ เราไปดูอีกคู่กันครับ ก็เป็นพี่วุฒิสู้กับเกนเติลนะครับ อีกทีมก็หายตัวอยู่นะครับ พี่วุฒิจะทำยังไงนะครับเรามาดูครับโอ้พี่วุฒิพาวเลย ก็น่าจะรู้แล้วครับว่าอยู่ตรงไหนครับ พี่วุฒินะครับก็ใช้เป็นปืนดาวนะครับแล้วก็แมวเค้กนะครับ บอทวุฒิครับ
ด้วย
ตัวหลักครับ V16 พลัง 400,000 นะครับ ก็โหดที่สุดของคนไทยแล้วครับ
คู่ไหนอีก
เหลืออีกคู่นะครับ
นี่ครับ คู่ที่3ครับ
ก็เป็นคู่ของลอสเอเชียครับแล้วก็ เลมอนที โอ้ไม่ได้ดูครับจบซะแล้ว ก็ผู้ที่เข้ารอบนะครับก็มีครับ บอทวูดครับ วูดวอลเกอร์ มิกคอมครับแล้วก็ ชื่อเวียดนามอีกคนนึงครับไม่รู้ชื่ออะไรครับ นี่นะครับของรางวัลนะครับ รางวัลแชมป์นะครับก็ได้เป็น ฉายาครับ ที่หนึ่งในใต้ล่าครับแล้วก็ กล่องชุดนะครับชุดตำนานนะครับ ชุดแฟชั่นก็ได้ครบเลยนะครับยกเซต กลุ่ม A นะครับ ก็มีครับ บอทวุฒครับแล้วก็นี่ครับดูชื่อเลยครับนี่ครับตามกลุ่มเลยครับกลุ่ม B ครับก็มีผมครับวิลลี่ เลมอนทีตัวเอ็มแล้วก็ชื่อจีนนะครับ ลอสเอเชีย กลุ่ม C ครับ นี่ครับนิวไทเกอร์ครับหนูป๋อง กลุ่ม D ครับ นี่ครับตามนี้เลยครับกลุ่มครับ ก็แต่ละกลุ่มนะครับก็มีทั้งหมด8ครับ8ทีมครับ ก็เข้า4ทีม ก็เข้ารอบ16ทีม8ทีมแล้วก็4ทีมนะครับ และมาชิงแชมป์ครับแต่ละสายนะครับ
รอบชิงนะครับ ก็ทีมลอสเอเชียนะครับ แล้วก็บอททูครับผมแล้วเราไปดูคู่
รอบนี้ครับ
บอท
ก็เหลือ รอบ4ทีมนะครับ ระหว่างบอทวุฒนะครับ แล้วก็กับพี่วุฒนะครับสู้กันเองครับ ส่วนอีกคู่นะครับเป็นลอสเอเชียครับแล้วก็ ชื่อเวียดนามนะครับจะไม่รู้จักนะครับ
ดูกันแล้ว
เราไปดูแมตช์ของบอทวุฒกันครับ นี่ครับ เจอกันเองครับโอ้โห
แรง
43,000 14,000โคตรแรงเลย
ทั้งตัวหลักตัวรองเนาะ
16,000
ใช่ ฟาวแล้วนะครับ
โอ้โหอัดไปแล้วครับ จะเข้าเท่าไหร่เราไปดูครับ
ไปแล้ว
เปี้ยง 14,000 ป้องกันป้องกันโอ้โห แทบไม่เข้าเลย
ตัวรองก็โหดนะครับ 16ด้วย
โอ้โห พี่วุฒิก็พาวแล้วนะครับ อีกคู่ครับก็จบไปแล้วนะครับ
คู่จบแล้วนะครับ น่าจะไม่ดู
จบโคตรไวเลย
เรียนมาก
เพราะว่าเขาอยากแก้มือครับกับบอทวุฒครับ คนที่ชื่อลอสเอเชียครับ โอ้โห ขนาดตัวรองครับยังถึก ค่อนข้างถึกครับ เกนบูเอล5ด้วยครับ ฮิวรัวๆครับ ก็
แล้วนะครับ
จบไปแล้วนะครับคู่นี้ครับก็ไปรอบชิงครับ
รอบต่อไปก็เป็นรอบ ชิงนะครับ
รอบชิงครับก็เป็นบอทวูดครับแล้วก็ ลอสเอเชียครับ นี่ เนียนครับเนียนแอบ
ว่า ลอส แล้วนะครับ ปาไปแล้วปาเค้ก
โอ้โห damage แรงมากครับ
แรงมากเค้ก
30,000 โคตรแรงเลย damage เนี่ยโอ้โห เนี่ยครับถ้าเครื่องราง teleport นะครับข้อดีก็คือ มีโอกาสนะครับ ไปจุดที่ เราเข้าไม่ถึง เนี่ยครับข้อดีของเครื่องรางนะครับเครื่องราง teleport เราสามารถไปจุดที่เข้ายากเข้าถึงยากได้นะครับ เขาทำอะไรอะครับ พื้นที่น้อยครับ อ้าวไม่โดนซะด้วย เขาเล่นอะไรครับเนี่ย แล้วพี่วุฒิจะยิงยังไงครับโอ้โห เขาอาวุธสายทะลุ อ้าวพี่วุฒิ อ้าว อ๋อเขาไม่กล้าพาวรู้แล้วทำไม เขาไม่กล้าพาวนะครับ ดูทรงแล้ว ว่าถ้าพาวนะครับมันขุดลงมาครับ เขาน่าจะรอเทิร์นนะครับ ดูครับเขาไม่กล้าพาวเลย กลัวไม่ตายนะครับ แล้วโดนสวนกลับก็มีสิทธิ์ตายนะครับ เขาทำอะไรครับเนี่ยเขาเล่นอะไรกันนะวิธีก็เล่นแบบนี้เหรอ แต่ก็ยังว่าแหละครับอาวุธสายแอบครับปืนจอย แต่ไม่เห็นจะพาวเลย ข้อเสียของปืนจอยนะครับ ถึงว่า damage จะหลายนัดนะครับแต่มันก็ขุดนะครับ มันสู้ปืนไอป๊อปไม่ได้ครับ มันไม่ได้ขุดครับ แต่ปืนจอย damage แรงกว่านะครับมันก็อยู่แล้วแต่สถานการณ์นะครับ บางสถานการณ์ครับขุดก็ดีนะครับทำให้ผู้เล่นอีกทีมครับเล่นยากครับ คือมันจะไม่มีมุมครับ เวลาโดนขุดครับมันจะเป็นช่องสี่เหลี่ยมลงไปครับ ข้อดีครับของปืนจอยคือ ขุดและเป็นช่องสี่เหลี่ยมครับทำให้อีกทีมครับยิงยากครับ เพราะว่าโดนขุด เดินขึ้นก็ไม่ได้นะครับ ต้องบินอย่างเดียว โหก็พาไปแล้วตุ้ม ตุ้ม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  เข้าไป 20% 30% นะครับ พี่วุฒิทำไงฮิวครับพี่วุฒิฮิว พาวครับ ปาบโอ้โห 24,000 ก็หายไป 35-40% นะครับ พิวุฒบินนะครับ โอ้บินไม่พ้นนะครับ เงี้ยงนะครับ จิกแง่งนะครับ เขาทำอะไรครับ เปรี้ยว เอาไม่โดนเหรอ <laughs> โอ้ใกล้แบบนี้ทำไมไม่โดนวะ เพื่อ โคตรตลกเลยยูทูบก็เล่นแบบนี้เหรอ ทำอะไรอีก วาร์ป เอาวาร์ปไม่พ้นนะครับ ใช้ skill แมวนะครับ โอ้โห 17,000 นะครับ โอ้โห เค้กระเบิดนะครับ 38,000 โคตรแรงเลย พี่วุฒิพาวนะครับ โอ้โห 40,000 โคตรแรงเลย นะโอ้ ไม่แรงได้ไงครับ โบนัสบนหัว โบนัส damage เพียบเลย ก็เป็นฝ่ายพี่วุฒินะครับ ชนะไปครับ เป็นแชมป์นะครับ แชมป์โคลอสเซียม S1 นะครับ โซน 1
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ
กดไม่ได้ครับ
ครับ
ก็รอผลอันดับนะครับ สรุปผลนะครับ ก็เป็นบอทวูดนะครับ ชนะไปครับ กลุ่ม A ครับ ก็เป็นบอทวูดครับ ฝั่งซ้ายนะครับ บอทฝั่งขวานะครับ ก็เป็นแกนเติลนะครับ ในกลุ่ม A ครับ ที่เข้ารอบนะครับ กลุ่ม B ครับ ก็เป็นลอสเอเชียครับ แล้วก็ ฝั่งขวานะครับ ก็เป็นเลมอนทีนะครับ กลุ่ม C ครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็เป็น มิดเด็กครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็เป็น มูดวอล์กเกอร์นะครับ และกลุ่ม D ครับ ก็เป็น Apple นะครับ สู้กับ แดนด็อกไหมครับ แดนด็อกโมครับ ก็ไม่รู้ชื่ออะไรครับ ส่วนรอบชิงแชมป์นะครับ ก็เป็นระหว่าง บอทวุฒครับ กับลอตเอเชียครับ เจอกันครับ ก็เป็นฝ่ายพี่วุฒนะครับ ชนะไปครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การแข่งโคลอสเซียมรอบนี้นะครับ ก็รอรอบต่อไปอีกนะครับ มีบ่อยๆดีครับ เราสามารถเก็บเหรียญเอาไปแลกไอเทมได้นะครับ ไอเทมค่อนข้างดีครับ แล้วก็ได้เยอะด้วยนะครับ ในแต่ละรอบ สามารถแลกกันได้ครับ เราก็ไปดูของรางวัลกันนะครับ ก็เข้าที่จดหมายนะครับ ก็รางวัล ระดับนะครับ ก็ได้เป็น 4,000 เหรียญนะครับ ฉายาครับ แล้วก็กล่อง แฟชั่นนะครับ ระดับตำนานครับ กดรับไปเลยครับ ก็ได้ฉายาครับ เจนสนามครับ รางวัลเข้ารอบ 32 ทีมนะครับ เป็นกล่องนะครับ ส่วน เข้ารอบ 16 ทีมนะครับ ก็ได้ฉายานะครับ เปิดเลยครับ กล่องครับ ก็ได้เป็นตกแต่งนะครับ กับใบหน้านะครับ ไม่ได้ถาวรนะครับ ได้ 30 วันนะครับ นี่ครับ เราก็แต่งตัวกันเลยครับ เปลี่ยนลุคสักหน่อยครับ ได้ของใหม่มาครับ เป็นสาวหวานเลยครับ ดูครับ น่ารักเชียว นี่ ใส่หูให้น้องด้วยครับ ทั้งหูทั้งเขาครับ นี่ เป็นไงครับกลายเป็นสาวหวานเลยครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับโคลอสเซียมรอบนี้นะครับ เราก็ไปดูฉายาครับ นี่ครับสวยงามครับ